สวัสดีค่ะทุกคน Guten Tag ค่ะ เป็นเวลาบ่ายของประเทศเยอรมนี วันนี้เราก็จะมาพาทำขนมรังผึ้งค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรใหม่นะคะ ก็จะเป็นมันฝรั่งที่เราซื้อมาจากช็อป ถุงหนึ่งนะคะ ถุงใหญ่ๆ มันก็เหลือจากที่ว่าเราทำ มัสมั่นทานนะคะ แล้วเราก็เสียดายค่ะ เราก็เลยคิดค้นเมนูขึ้นมาค่ะ ก็เลยได้เมนูหนึ่งค่ะ ก็คือ ทำขนมรังผึ้งค่ะ แต่ว่าเราจะใส่มันฝรั่งนะคะ ลงไปผสมค่ะ เราก็จะมาลองทำกันเลยค่ะ มันฝรั่งเราก็นำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้มด้วยน้ำเดือดๆค่ะ เราจะใช้ประมาณ 3 ลูกเท่านั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นให้หมดทั้ง 3 ลูกเลยค่ะ เพื่อว่าเราจะนำไป ใส่ในเครื่องปั่นหรือเครื่องบดนะคะ เพราะมันจะได้บดง่ายๆเลยค่ะ หลังจากกระทอฟเฟิลที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ
เราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ
เราก็จะมาเทนมลงไปค่ะ
แล้วเราก็จะใช้เครื่องบดค่ะที่เห็นขาวๆก็จะเป็นนมนะคะ
นมก็จะเป็นนม
เป็นนมสดหรือว่าใครมีน้ำมะพร้าวนะคะก็ใช้น้ำมะพร้าว
ที่ใช้ดื่มกับกาแฟนะคะถ้าเราไม่มีนมสด แต่ถ้าเรามีน้ำมะพร้าวก็ใส่น้ำมะพร้าวแทนได้ค่ะ
แต่ที่นี่น้ำมะพร้าวไม่มีนะคะหมดแล้ว
เรา
เราก็จะ
จะ ใส่ลงไปค่ะเพื่อจะได้ปั่นกระทอฟเฟิลง่ายๆค่ะ
ใช้นมสดแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นเลยค่ะ
เราจะปั่นไปเรื่อยๆจนกว่ากระทอฟเฟิลนั้นจะละเอียดนะคะ ปั่นไปเลยค่ะ เรามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ เราก็จะค่อยบดไปเรื่อยๆค่ะ ระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะกระเด็นนะคะ บดไปเรื่อยๆค่ะ มือก็ต้องยึดจับให้แน่นค่ะ กันโหลบดล้มนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเทกะทอฟเฟิลใส่กะละมังค่ะ มันก็จะเหนียวๆหน่อยนะคะ เราก็จะเขี่ยๆนะคะ ค่อยๆเขี่ยค่ะ แต่อันดับแรกเราต้องถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะคะ เพราะข้างในจะเป็นใบมีดเผื่อเรานั้นจะหลงไปกดนะคะ เดี๋ยวมันจะปั่นเอานะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะ วางเครื่องปั่นไปเลยค่ะ เราก็จะมาเทในโหลต่อค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมา
กระทอฟเฟิลเหนียวข้นดีมากค่ะ
นี่ออกจากโหลที่เราปั่นมันฝรั่งนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรียบร้อยนะคะ
หลังจากกระทอฟเฟิลเราเคี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เต็มกะละมังดูค่ะ สีของกระทอฟเฟิลสีจะสวยมากเลยค่ะ สีแบบธรรมชาติของกระทอฟเฟิลแบบว่าเราไม่ได้ใส่สีไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนกาแฟเล็กนะคะ แล้วเราก็จะมาตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลเราก็ใช้ประมาณ 4 ช้อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบหวานค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลเสร็จนะคะ เราก็วิ่งหาส่วนผสมอีกค่ะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวสาลีนะคะ ถ้าเกิดใครมีแป้งข้าวโพดหรือ แป้งมันก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่เราก็จะใช้แป้งข้าวสาลีค่ะ หลังจากเทแป้งข้าวสาลีลงไปถ้วยเล็กนึงนะคะ เราก็จะมาใส่ ผงฟูค่ะที่ขาดไม่ได้เพื่อจะได้ เพิ่มความฟูของแป้งนะคะ เราจะใส่ไป2ช้อนนะคะ ช้อนกินข้าวแล้วก็ตามด้วยนมสด200 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือปั่นค่ะ นี่ค่ะขาดไม่ได้ค่ะ ผงฟูนะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มของแป้งค่ะ และเพิ่มความฟูของขนม รังผึ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาปั่นเลยค่ะ ปั่นไปได้สักพักนะคะ เริ่มละเอียดค่ะ แล้วลืมใส่ไข่นะคะ เราก็มาใส่ไข่ไซส์ M ไป1ฟองนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ หยดนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความนุ่มของแป้งนะคะ เพื่อว่าเราเอาลงไป ในกระทะเครื่องไฟฟ้ามันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ปั่นลงไปเรื่อยๆค่ะ ปั่นจนเครื่องจะเข้ากันนะคะ พอหลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมเรียบร้อย เราจะได้นำไป ใส่ลง ในกระทะไฟฟ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ
เคลียร์
เราก็จะมาเสียบไฟกระทะให้ร้อนค่ะ
กระทะร้อนแล้ว
รอสัก5นาทีค่ะ กระทะร้อนแล้ว เราก็จะใช้น้ำมันนะคะ ทาที่ตูดกระทะค่ะ ทาข้างบนและข้างล่างของตูดกระทะนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ ขนมรังผึ้งที่เราทำเป็นแป้งเรียบร้อยลงไป ดาดหรือว่าไปทอดนั่นเองนะคะ เขี่ยไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ ใส่ไปสักประมาณ 2 ช้อนหรือทัพพีใหญ่ๆค่ะ
มันก็จะออกหวานนิดๆนะคะเพราะว่าเราก็ ไม่ใส่หวานมาก
เราก็ ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝานะคะ
เดี๋ยวเราก็จะ มาปิดฝาไปเลยจ้า
แล้วเราก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเช็คสีของ
เราจะมาเปิดให้ดูนะคะ
ขนมรังผึ้งว่าเหลืองดีหรือยังค่ะ
เป็นไงคะ
ดูสิคะสีสวยมากๆค่ะ
สีน่ารับประทานไหมคะ
เดี๋ยวเราจะปิดอีกรอบค่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดไว้ก่อน
แล้วรอนะคะ
ขนมรังผึ้งค่ะสูตรใหม่ทำด้วยมันฝรั่งกับทรัฟเฟิล
สีน่ารับประทานมากค่ะแป้งก็นุ่มมากค่ะ นุ่มกว่าเราผสม
สีน่ารับประทานมากเลยค่ะ
แป้งอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันนะคะนุ่มมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะรอให้สุกดีนะคะ หรือให้เป็นสีเหลืองนะคะ เราก็จะมากลับด้านค่ะ
พลิกด้านนะคะ ร้อนมากค่ะระวังนะคะขั้นตอนนี้
ระวังด้วยนะคะเพราะว่าร้อนมากๆค่ะ
โอ้โห แป้งนุ่มมากเลยค่ะ
สีสวยมากเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใส่สีผสมอาหารนะคะ มันจะเป็นสีธรรมชาติของมันฝรั่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดอีกรอบนะคะ ว้าว แป้งโคตรนุ่มเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมรังผึ้งของเรา ผสมมันฝรั่งหรือกระทอฟเฟิลที่เขาใช้ไปทำเฟรนช์ฟรายทอดรับประทานกับสเต็กนะคะ เราก็มาดัดแปลงผสมผสานกับขนมรังผึ้งค่ะ แป้งนี้นุ่มสุดๆเลยค่ะ น่ารับประทานมากค่ะ สีก็สวยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคน